อ่าครับตอนนี้เรามาดูการฝึกซ้อมเอ่ออันนี้โครงการอะไรครับ
อันนี้หุ่นยนต์ผสมครับ
หุ่นยนต์ผสมมีกี่รายการ มีกี่รายการครับเจ้าภาพ
หุ่นหุ่นถ้าแบ่งย่อยจะเป็นแปดรายการครับ มีระดับพื้นฐานระดับกลาง ระดับสูง แล้วก็ผสมครับ แยกมต้นมปลาย
หุ่นยนต์อย่างเดียว
ใช่ครับ
มี
ทั้งหมดที่เราส่งได้แปดรายการ
ทั้งหมดแปดรายการ ที่พอสามารถจะติวได้
ที่ระดับมัธยมสามารถส่งได้
ได้
เราส่งทั้งหมดครับ
รายการที่เขาจะแข่งขันในระดับมัธยม
คาดคาดว่า คาดว่าจะเข้าวินระดับภาคแล้วไหม
แน่นอนค่ะครู
เราก็หวังไว้ก่อนครับ
แน่นอนค่ะครู
เดี๋ยวถามนิดนึงเด็กใหม่ทั้งหมดหรือว่ายังไง
เออมีเด็กใหม่ เอาใช้เขาเด็กเก่าก็ดีกว่า
เด็กเก่ามีทีมเดียวนะเก่าศิลปะนะครับมี
ใช่ค่ะ เด็ก
อ๋อ
ทีมเดียว
เก่ามีทีมเดียวที่เหลือเป็นเด็กใหม่
แล้วเด็กใหม่หมดจะเขียนขึ้นไหมหมายก็ว่าจะปูพื้นฐานทันไหมจะอะไรทันไหมให้พร้อมจะการ
ทันครับ เราดูจาก
ต่อสู้
ดูจาก 46 ICT มาแล้ว เราดันกันเต็มที่
เดือนเดียวค่ะ
สองวันผ่านฉลุยใช่ไหมครับไอ้นายเด็กใหม่เด็กเก่าลูก
เด็กเก่าครับ
แล้วนี้เราเลยรับผิดชอบครูให้ทำอะไรลูก
อันนี้เก่าพะเยา
ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าในการดูแลหุ่นยนต์นี่แหละครับ
ดูแลน้องๆทั้งหมดเนี่ย
นี่หัวหน้าหัวหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราแล้ว
หัวหน้าฟาร์ม
ดูแลแค่เฉพาะทีมผมสิ
แล้ว เออ
หัวหน้าฟาร์ม
หัวหน้าดูทีมผม
เราเราชื่อทีมทำอะไรนะชื่อกัน
เอ่อผสมครับ
อะไรผสม
เอ่อหุ่นยนต์ผสมครับ
หุ่นยนต์ผสมคือใช้เขียนโปรแกรม
ครับครับทำมือสอง
ประกอบกับทำมือ
ครับ
ตัวครับสอง
ถูกไหมลูก
มีเป็น auto กับ manual ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วที่ผ่านมาพะเยาได้ที่เท่าไหร่
ที่สองครับ
ถามจริง
จริงๆครับ
มปลายหรือมต้นลูก
มอต้นครับ
โอ้ฝีมือใช้ได้ ปีนี้ก็คงจะมีมีลุ้นเหรียญนะครับโอเคครับ
มี
เออเด็กใหม่เด็กเก่าลูก
เด็กใหม่ครับ
เด็กใหม่ตอนนี้เราแข่งขันอะไรครับลูก
หุ่นผสม
หุ่น ผสมหุ่นผสมชื่อก็เหมือนก็
ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันครับ
ทีมเดียวกันครับ
อ๋อทีมเดียวกัน ตอนนี้ได้เก็บความรู้ได้มากี่วันแล้วลูกเข้ามา
สามสี่วัน
สามสี่วัน ตอนนี้ครูหรือพี่เพื่อนเขาสอนอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยรู้เราพอรู้บ้าง การเขียนโปรแกรมหรือการทำอะไรต่อยนต์
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
อ๋อ
เพิ่งเริ่มครับยังไม่ได้เริ่มสอนใครเลย
โอเค
ยังไม่ได้เริ่ม
อ่าโอเคครับ
แกะ
อ่าโอเคครับ วันนี้ก็เป็นไออันนี้เขาเรียกถามเล่นๆอันนี้เขาเรียกอะไร ต้องเอ่ยชื่อก่อนเรียกชื่อให้ถูกก่อน
ตัวนั้นเป็นหุ่น
หุ่นยนต์ใช่แกะ
หุ่นยนต์บาสครับ
หุ่นยนต์เล่นบาส
บาสเกตบอล
อ๋ออันนี้เราต้องประกอบเองหรือว่าเด็กต้องทำหรือซื้อมาเป็นสำเร็จ
ทำเองครับ
เองอ๋ออ๋อโอเค
เด็กทำเองทั้งหมด
ทำเร็ว
โอเค
ถึงเวลาก็ไปทำหน้างานเลย
อ๋อหน้างานอย่างเดียวโอเคครับ
อันนี้ก็
ก็ยอดเยี่ยมเลยครับก็
อันไหนว่าตอนที่เรา
ทั้งหมด 8 ทีม อันนี้หนึ่งใน 8 ทีม
ครับ
โอกาสมีเข้าสูงเพราะว่าเป็นเด็กเก่าด้วยเด็กใหม่ด้วยครับที่เจอกันที่โรงเรียนราชสีมามีอะไร
คุณธรรมครับ
สุธรรมพิทักษ์วันที่ 17 18ธันวา
สิบแปดวันเดียว
18ธันวาแล้วก็ถ้าได้ก็ไปวัน 29 30 มกรา
ใช่ครับ
ครับให้กำลังใจครับ โอเคครับ ไปตามดู YouTube นะครับ เก็บข้อมูลไว้ ขอบคุณครับ